สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบทเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นป.1 ค่ะ ในเรื่องของสัตว์และพืชน่ารู้ ในเรื่องของสัตว์และพืชน่ารู้นะคะ จะประกอบไปด้วยโครงสร้างภายนอกของสัตว์ และก็โครงสร้างภายนอกของพืชค่ะ เราไปดูกันนะคะว่ามีความรู้อะไรกันบ้างค่ะ โครงสร้างภายนอกของสัตว์ ได้แก่ หู ใช้ฟังเสียงต่างๆ จมูก ใช้หายใจและดมกลิ่น ตา ใช้มองดูสิ่งต่างๆ ปาก ใช้กินอาหารและส่งเสียงร้อง ผิวหนัง ใช้ปกคลุมและปกป้องร่างกาย ขาและเท้า ใช้เคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัว หากสังเกตรอบๆตัวเราจะพบสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ ซึ่งสัตว์ส่วนใหญ่จะมีส่วนประกอบของร่างกายคล้ายกับคน โดยโครงสร้างภายนอกของสัตว์ต่างๆ ลักษณะและหน้าที่ต่างกันไป เพื่อให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในสิ่งแวดล้อม สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับคนและพืช โครงสร้างภายนอกของสัตว์ประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ เรียกว่าอวัยวะ อวัยวะเฉพาะตัวของสัตว์แต่ละชนิด นกใช้ปีกในการบินไปมาในอากาศ ช้างมีงวงใช้ในการหายใจและหยิบจับสิ่งของต่างๆ เต่ามีกระดองใช้ปกป้องร่างกาย สัตว์แต่ละชนิดมีอวัยวะภายนอกที่มีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่อาศัยที่ต่างกัน เช่น สัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกจะใช้ขาและเท้าในการเคลื่อนที่ ส่วนสัตว์บางชนิดไม่มีขา เช่นงู ไส้เดือน จึงเคลื่อนที่ตามเนื้อลำตัว สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ เช่นปลา ใช้ครีบและหางในการทรงตัวและว่ายน้ำ โครงสร้างภายนอกของพืช ใบทำหน้าที่สร้างอาหาร หายใจและคายน้ำ ดอกทำหน้าที่สืบพันธุ์ ผลทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ด เมล็ดทำหน้าที่ขยายพันธุ์ ลำต้นทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบ และลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆ รากทำหน้าที่ยึดลำต้นกับดินไม่ให้ล้ม และดูดน้ำและแร่ธาตุ นักเรียนเคยสังเกตหรือไม่ว่า รอบตัวเราทั้งที่บ้านและโรงเรียน มีต้นไม้ชนิดใดบ้าง ซึ่งต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าพืช พืชมีสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับเรา แต่พืชมีส่วนต่างๆไม่เหมือนกับเรา โดยโครงสร้างแต่ละส่วนของพืชทำหน้าที่แตกต่างกันไป ลักษณะส่วนต่างๆของพืช พืชทั่วๆไปจะมีโครงสร้างบางส่วนที่เหมือนกัน และมีโครงสร้างที่แตกต่างกัน โดยพืชส่วนใหญ่จะมีโครงสร้างต่างๆที่สำคัญได้แก่ ใบ ดอก ผล ลำต้น ราก